กระต่ายพรรณนิภาสานฝันสำเร็จเปิดผับที่ต่างประเทศคนแห่อุดหนุนเพียบ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างกระต่ายพรรณนิภาที่ล่าสุด ที่วันหนึ่งเจ้าตัวเคยฝันไว้ว่าอยากเปิดผับเป็นกิจการเล็กแต่ล่าสุดความฝันก็เป็นจริงเจ้าตัวได้เปิดผับเป็นของตัวเองที่ เวียงจันทน์ประเทศลาวทำให้ภูมิใจในตัวเองสุดๆโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพผ่าน IG ส่วนตัวโดยระบุข้อความไว้ว่าอีกหนึ่งความฝันของตัวเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเปิดผับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้เปิดร้านวันแรกของกระต่ายขอให้ปังปังร่ำรวยเงินทองนะคะรีบมาหากันเด้อโต๊ะสี่เต็มแล้วจ้า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยสนับสนุนพี่ๆเพื่อนๆคอยช่วยเหลือและ support ทุกอย่างเลยนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัก และล่าสุดวันที่รอคอยก็มาถึงสาวกระต่ายได้โพสต์ภาพของบรรยากาศร้านพร้อมระบุข้อความว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้านปากเซ เดอร์3เวียงจันทน์ปาร์คเดอร์3ขอบพระคุณลูกค้าและพี่ๆผู้ใหญ่ทุกท่าน มาร่วมแสดงความยินดีและมาอุดหนุนน้องนะคะม่วนหลายม่วนทุกวัน 5,555 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำจอก